นิยายเรื่อง ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back เขียนโดย กาย สุวรรณโรจน์ แอน ลิตาพี
ตอนที่สิบ นำพา คนเรามักจะมีเวลาให้กับสิ่งที่สำคัญเสมอ ไม่ว่าตอนนั้นเราจะมีเวลามากน้อยขนาดไหนก็ตาม และก็น่าแปลก ช่วงเวลาให้เรามีความสุข ทำไมมันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพราะความสุขสินะ ที่ทำให้เราลืมวันลืมคืน หรือเพราะความรัก อะไรกันแน่ที่ทำเข็มของนาฬิกาหมุนเร็วมากกว่าเดิม ลานจอดรถข้างโรงแรมในตอนสายอากาศเริ่มอุ่นกำลังพอดี ท้องฟ้าเปิดกว้างไม่มีก้อนเมฆบดบังดวงอาทิตย์ มะลิซ้อนยืนอยู่ข้างจักรยานสองคันที่จัดเตรียมไว้อย่างเรียบร้อย รอยยิ้มอ่อนโยนผุดขึ้นบนใบหน้า เธอผายมือไปทางจักรยานด้วยท่าทางอ่อนหวาน ทอดสายตาให้โตนแตรและวิกเตอร์ พร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียงสดใส มะลิว่าเราควรเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โลกนี้น่าอยู่ด้วยการลดมลภาวะ Save the World กันละเจ้า เธอเอ่ยอย่างภาคภูมิใจในความตั้งใจที่จะรักโลก มือขาวผายไปยังจักรยานซึ่งจอดรอเอาไว้อยู่แล้ว ปากขยับพูดอย่างมีจริตจักร้าน คันเนี้ยของวิกเตอร์ คันนี้ของมะลิเจ้า อุ๊บ มีแค่สองคัน พอดีน้องไม่คิดว่าโตนแตรจะมาด้วย เลยเตรียมไว้แค่เนี้ยทำยังไงดีนะ โตนแตรมองจักรยานสองคันอย่างชั่งใจ แม้จะผิดหวังนิดหน่อย แต่ก็พอเข้าใจได้ เขามองมะลิสลับกับวิกเตอร์อย่างใช้ความคิด และเมื่อตัดสินใจได้แล้ว เขาก็พูดออกมาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน งั้นผมไม่ งั้นโตนแตร คันนี้ละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวน้องจะเสียสละซ้อนพี่วิกเตอร์แทน วันนี้เราจะไปชมความงามของวัดวาอารามที่เก่าแก่ของเมืองแป้กันเจ้า มะลิพูดแทรกเมื่อรู้ว่าโตนแตรจะไม่ไปด้วยกัน และนั่นก็จะทำให้แผนที่คิดเอาไว้เสียหมด เธอพูดจบก็ส่งยิ้มร่าเริงให้กับทั้งสองหนุ่ม ก่อนจะหันไปพูดเป็นภาษาอังกฤษกับวิกเตอร์ แพร่ has beautiful temples let's go เมืองแพร่มีวัดที่สวยงาม ไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อนมะลิ มีอะไรอีกเหรอโตนแตร วิกเตอร์ คุณโอเคไหม ที่จะให้มะลิไปด้วย โตนแตรไม่ได้ตอบคำถามของคนที่เขาเรียกร้างเอาไว้ แต่เลือกที่จะหันไปถามอีกคนที่มองกันอยู่ เขาไม่อยากให้การมาของตัวเองทำให้วิกเตอร์อึดอัด เพราะไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบพาใครซ้อนจักรยาน อีกอย่างมะลิก็เป็นผู้หญิงด้วย กลัวว่าจะถูกมองไม่ดี ไฟ สบายดีครับ สบายดีครับ โอเคดีค่ะงั้นไปกันเลยนะคะ มะลิซ้อนยิ้มแฉ่งเมื่อได้คำตอบที่น่าพึงพอใจเธอขยับถอยหลังเพื่อหลบทางให้วิกเตอร์นำจักรยานออกจากช่องจอด ก่อนจะขึ้นนั่งบนเบาะด้านหลังไปทางนี้ค่ะ เอ้า ไรวะเนี่ย อุ๊บ what อ๋ออ๋อ รถของโตนแตรน่าจะเสียค่ะคงไปไม่ได้แล้ว ทันทีที่ออกตัวจักรยานโตนแตรกลับพบว่าโซ่จักรยานหลุดเขาหยุดอยู่ตรงนั้นอย่างหงุดหงิดเล็กน้อยในขณะที่มะลิซ้อนแกล้งทำน้ำเสียงตกใจมะลิหันมามองโตนแตรด้วยสายตาที่แฝงความเจ้าเล่ห์เหมือนรู้อยู่แล้วว่าจักรยานคันนี้ใช้งานไม่ได้ซึ่งความจริงก็เป็นแบบนั้นเพราะมะลิตั้งใจจะซ้อนรถของวิกเตอร์แต่แรกอยู่แล้ว ทำยังไงดีอะเราคงต้องไปด้วยกันสองคนแล้วนะเจ้าไปเลยเจ้า อ๋ออ๋อครับ วิกเตอร์ที่ไม่เข้าใจสถานการณ์เท่าไหร่เพราะเสียงที่มะลิใช้พูดนั้นเล็กจนแทบจับใจความภาษาไทยไม่ค่อยออก แม้เขาจะฟังภาษาไทยเข้าใจประมาณหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ทุกสำเนียงเหมือนกับที่คนไทยฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนั่นแหละ เขาจึงตอบรับเพราะได้ยินคำว่าไปเลยของเธอ โตนแตรยืนมองตามวิกเตอร์และมะลิซ้อนที่ปั่นจักรยานออกไปเขาแอบถอนหายใจเบาๆที่เสียรู้ให้กับผู้หญิงคนนี้แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดจะยอมแพ้ลองซ่อมโซ่รถด้วยตัวเองจนมือเลอะเปรอะเปื้อนไปหมดแต่ดูเหมือนโซ่จะไม่ได้หลุดธรรมดาเพราะตัวโซ่เข้าไปติดอยู่ในซอกจานแน่นจนดึงไม่ออก ตอนนั้นแม้จะไม่อยากยอมแพ้ให้กับมะลิที่มารยาร้อยเล่มเกวียนแต่เขาก็จนปัญญาจะซ่อมรถเองได้ เฮ้ยสุดจะบรรยายจริงๆนะมะลิคนนี้ โตนแตรบ่นพึมพำขณะยกมือขึ้นปาดเหงื่อที่ผุดขึ้นบนหน้าผาก อากาศร้อนในยามสายทำให้เขารู้สึกเหนื่อยและอึดอัดเล็กน้อยเขาลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะตัดสินใจว่าปล่อยให้มาลิซ้อนกับวิกเตอร์ไปด้วยกันสองคนจะดีกว่าเพราะถ้าเขาต้องขี่รถพ่วงตามไปคงดูเหมือนตั้งใจตามจนเกินหน้าเกินตามันก็คงจะดูไม่ดี เขาหมุนตัวเตรียมจะเดินกลับไปที่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างที่จอดอยู่ไม่ไกลแต่พอดีกับที่หางตาเหลือบไปเห็นคนขี่จักรยานผ่านมาโตนแตรจึงรีบโบกมือ เอ้ยเอ้ยพี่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 อ้นหยุดก่อน พร้อมตะโกนเรียกเสียงดัง จนคนขี่จักรยานรีบเบรกหน้าแทบทิ่ม เอี๊ยด เอ้ยมีอะไรหรือเปล่าน้องโตนเรียกพี่ดังไปสามบ้านแปดบ้านแล้วเนี่ย จักรยานหยุดลงพี่อ้นหันมองโตนแตรด้วยความตกใจระคนแปลกใจ แล้วมายืนทำอะไรแถวนี้ โตนแตรยิ้มเก้อเก้อเขายกมือขึ้นเกาท้ายทอย โทษทีพี่ น้องกลัวพี่อ้นไม่ได้ยิน แล้วตกลงเรียกพี่ไว้มีอะไร คือน้องขอยืมจักรยานได้ไหม พอดีคันนี้มันโซ่ติด แต่น้องต้องไปดูแลแขกต่างชาติอ่ะ เขาขี่นำไปแล้ว โตนแตรรีบพูดรวดเดียวจนจบ จนคนฟังแทบประมวลผลตามไม่ทัน นะพี่นะ อ๋อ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 ได้สิ คนขี่จักรยานยิ้มออกมาพลางพยักหน้าอย่างเข้าใจ จริงนะพี่ โตนแตรถามย้ำอย่างตื่นเต้น น้ำเสียงเต็มไปด้วยความหวัง จริงสิ อ่ะ เอาไปเลย โอ้ย ไม่รู้ป่านนี้ฝรั่งหลงไปไหนแล้วล่ะนั่น พี่อ้นตอบพร้อมส่งจักรยานให้ ทั้งยังมีแก่ใจเป็นห่วงแขกบ้านแขกเมืองร่วมไปด้วย ขอบคุณมากครับพี่ โตนแตรรีบยกมือไหว้พี่อ้นเพื่อขอบคุณในน้ำใจที่มีให้กัน เขารับจักรยานมาอย่างรีบเร่ง ก่อนจะปั่นออกไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวน้องเอาไปคืนให้ที่บ้านเนอะ เจ้า ขี่ดีๆนะ ครับ โตนแตรออกแรงถีบจักรยานอย่างสุดแรง เพื่อหวังจะตามทันมาลิซ้อน และวิกเตอร์ ก่อนที่พวกเขาจะไปไกลเกินจะตามทัน สายตาเขาจับจ้องไปยังเส้นทางข้างหน้าอย่างมุ่งมั่น แม้เหงื่อจะยังไหลลงมาตามขมับไม่หยุดก็เถอะ Are you okay มะลิ วิกเตอร์ถามด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง เมื่อเห็นท่าทางมะลิซ้อนที่กำลังปั่นจักรยานขึ้นเนินอย่างเหนื่อยหอบ เหงื่อไหลย้อยลงมาเต็มใบหน้าขาว เสียงสูดลมหายใจดังชัดเจน <sighs> สบายมากเจ้า แม่หญิงล้านนาต้องแข็งแรงแข็งแกร่ง สู้สตรง มาลิซ้อนต่อออกไปเสียงสั่น เพราะกับรอยยิ้มฝืน ราวกับกำลังบังคับตัวเองให้ดูเหมือนยังสามารถทำได้ แม้ในใจจะเริ่มคิดว่าถ้าไม่หายใจแรงขนาดนี้คงจะล้มหน้าคว่ำไปแล้ว วิกเตอร์รู้สึกผิดเล็กน้อยที่ทำให้มาลิต้องปั่นจักรยานขึ้นเนินแบบนี้ Sorry นะ I'm not good at cycling ขอโทษนะครับ ผมไม่เก่งเรื่องปั่นจักรยาน เขาพูดเพราะทำหน้ารู้สึกผิดจากใจ สู้นะมาลิ พร้อมให้กำลังใจไปด้วย มาลิซ้อนยิ้มรับแห้งๆ เจ้า โฮมีแน่ๆนะวิกเตอร์ โอเคครับ มาลิยังคงสู้ชีวิตด้วยมัดกล้ามขาสุดแข็งแกร่ง เพื่อพานักท่องเที่ยวชายสูงกว่ากันหลายเซนติเมตรนั่งซ้อนท้าย สูดลมหายใจเข้าออกหอบถี่ในการต่อสู้กับเนินตรงหน้า แอบคิดบ่นตัวเองไม่น้อยที่ไม่ถามไถ่วิกเตอร์ให้ดีก่อนว่า skill การขี่จักรยานของเขามีมากแค่ไหน ถึงได้ต้องมาซวยกลายเป็นผู้ประสบภัยแทนที่จะได้นั่งซ้อนหลังสวยๆแบบที่คิดไว้ Hi มาลิ ทันใดนั่นเองโตนแตรที่ปั่นจักรยานตามหลังมา ก็ขี่แซงหน้าไปอย่างรวดเร็ว เขาร้องทักทายเธอ พร้อมกับพูดล้อเลียนให้คนกำลังเหนื่อยตาเหลือกไปกว่าเดิม ไหวไหมครับมาลิซ้อน โอ้โห ทำไมมาลิซ้อนถึงกลายมาเป็นมาลิขี่ได้ล่ะเนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่ขี่นำไปก่อนเนอะ เขาพูดเสียงดังพลางยิ้มแฉ่ง ใจจริงอยากจะขำออกมาด้วยซ้ำ แต่ติดตรงที่ต้องสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้วิกเตอร์เห็น มาลิซ้อนหันไปมองตุนแตรด้วยสายตาไม่พอใจ ก่อนจะตะแบงเสียงโวยวายใส่ ไอ้คนขี้แซง อยากแซงก็แซงไปเลย ไปชิวๆ ไอ้นำไปก่อนนะครับ ตุนแตรพูดพลางขยับตัวยืนปั่นโชว์ไม่ยีระกับคำพูดของมะลิ ไอรอที่วัดนะอยู่ ครับ มะลิซ้อนเหลียวมองวิกเตอร์และปรับโทนเสียงก่อนพูด No need to speed like him. The weather is so nice เจ้า Let's take it slow and enjoy the view ดีกว่านะเจ้า เราไม่ต้องรีบตามเขาไปหรอกเนอะ อากาศดีขนาดนี้ ค่อยๆขี่ชมวิวดีกว่านะเจ้า ดีกับผีนะสิ ทั้งเหนื่อยทั้งร้อน ตับจะหลุดอยู่แล้ว ปากบอกไหว แต่ร่างกายพร้อมจะแหลกทุกเมื่อ มะลิอยากร้องไห้ออกมาแทนเหงื่อที่ไหลอยู่จริงๆ แต่เพื่อความประทับใจของวิกเตอร์ มะลิต้องสู้ หญิงไทยใจเกินร้อยอยู่แล้ว สุดท้ายมะลิก็กัดฟันปั่นจักรยานโดยมีวิกเตอร์ซ้อนท้ายมาจนถึงวัดจอมสวรรค์ ซึ่งเป็นที่หมายแรกในวันนี้ ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบเงียบและงามสง่า ทั้งสามคนจอดจักรยานลงหน้าวัด แล้วเดินสำรวจรอบๆตัววัด วัดจอมสวรรค์เป็นสถานที่ที่ทำให้ทั้งสามคนรู้สึกถึงความอบอุ่น และความสงบภายในจิตใจ มะลิเดินนำหน้าด้วยท่าทางกระตือรือร้น คงเป็นเพราะอะดรีนาลีนจากการใช้แรงปั่นจักรยานให้วิกเตอร์ซ้อน ทำให้เธอกระปรี้กระเปร่า ถึงแล้วค่ะ วัดจอมสวรรค์ มะลิพูดพลางยิ้ม เธอเริ่มอธิบายรายละเอียดของสถานที่ให้วิกเตอร์ฟัง ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ This temple is one of the most revered in Phrae. วัดเนี่ยเป็นวัดที่ได้รับความเคารพมากที่สุดแห่งหนึ่งในแพร่ It was built by the Thai Yai people who came from Myanmar and it has so much history behind it. มันถูกสร้างโดยชาวไทยใหญ่ที่มาจากพม่า และมันมีประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากมายเบื้องหลัง วิกเตอร์ฟังคำบอกเล่าของมาลิด้วยความสนใจ แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ได้ลืมที่จะหันไปมองโตนแตร ซึ่งเดินอยู่ข้างๆกัน โตนแตรกำลังพยายามจะดูแลตัวเองให้รอดจากแสงที่แรงขึ้น ด้วยการเดินหลบหลังวิกเตอร์ และในชั่วพริบตาเดียวที่มาลิซ้อนเงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้า วิกเตอร์ก็หมุนตัวกลับไปยกมือขึ้น ป้องแดดให้กับโตนแตร You should be careful นะ The sun is pretty harsh. Take my jacket to shield from the sun. คุณควรระวังนะ แดดแรงมาก เอาเสื้อคลุมของผมไปกันแดดก่อนไหม โตนแตรยิ้มอ่อน ส่งสายตาเต็มไปด้วยความขอบคุณ Thanks, but I'll be fine. Just a little sun won't hurt. ขอบคุณนะสบายมาก แค่แดดนิดหน่อยทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่วิกเตอร์ยังคงห่วงใยอยู่ เขาเลยยื่นขวดน้ำให้โตนแตรดื่ม โอเค then drink some water. โอเค งั้นดื่มน้ำหน่อยแล้วกัน โตนแตรรับขวดน้ำมาดื่ม ความรู้สึกอุ่นซ่าในใจที่ไม่อาจบรรยายได้ เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเขา ขอบคุณครับ เอ่อ ก่อนจะต้องชะงักเมื่อวิกเตอร์ใช้มือข้างหนึ่งรั้งใบหน้าของเขาให้เงยขึ้น โตนแตรพยายามรักษาท่าทีให้เป็นปกติ แต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นทุกขณะ เขาถามด้วยน้ำเสียงที่พยายามทำให้เป็นปกติ มีอะไรเหรอ หน้าเปื้อน วิกเตอร์บอกพร้อมกับล้วงหยิบกระดาษทิชชู่ในกระเป๋าเสื้อคลุมออกมาช่วยเช็ดให้อย่างตั้งใจ ดวงตาคู่เรียว จดจ้องอยู่ที่รอยเปื้อนบนหน้าผากของโตนแตร ลมหายใจอุ่นเป่ารดลงบนใบหน้าขาว ที่เวลานี้ถูกแต่งแต้มด้วยสีระเรื่อของความเขินอาย โตนแตรรู้สึกถึงความอบอุ่นที่สัมผัสผ่านปลายนิ้วของวิกเตอร์ หัวใจของเขาเต้นรัวราวกับจะระเบิด ความใกล้ชิดนี้ทำให้เขาหวั่นไหว ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ลึกๆในใจ เริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน ราวกับวินาทีนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษที่เขาไม่อยากให้จบลงเลย หายแล้ว เออเออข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 อบคุณนะ โตนแตรเสียงสั่นพอๆกับหัวใจที่ไหวสะท้าน ลมเย็นที่พัดผ่านร่างกายเหมือนจะไม่ช่วยลดความเผาร้อนบนใบหน้าลงได้เลย หัวใจของคนเผลอก้าวเท้าลงหลุมความรักเต้นดังจนหนวกหู ในขณะที่วิกเตอร์ทำทุกอย่างด้วยความธรรมดา แต่สำหรับโตนแตรทุกสัมผัส ทุกคำพูด ดูเหมือนจะซ่อนความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่เห็น ราวกับมีบางอย่างกำลังจะเริ่มต้นในใจของเขา ความรู้สึกที่เติบโตขึ้นนี้ มันชัดเจนขึ้นทุกครั้งที่เขาเผลอสบตากับวิกเตอร์ แววตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย มาลิซ้อนที่เดินนำไปข้างหน้า ไม่ได้สังเกตว่าทั้งสองคนยืนหยุดคุยกัน เธอจึงยังบรรยายต่อไปอย่างกระตือรือร้น The murals on the walls here are incredible. Each one tells a different story. ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่นี่น่าทึ่งมาก ทุกภาพมีเรื่องราวที่แตกต่างกัน It says that each of them represents a key moment in the story of the Thai Yai people. มีการบอกเล่าว่าแต่ละภาพนั้นแสดงถึงช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์ของชาวไทยใหญ่ ในขณะที่มะลิเล่าเรื่องราวของวัด วิกเตอร์ก็ฟังไปหันดูแลโตแตรไปด้วย เมื่อครู่ที่เขาช่วยเช็ดหน้าให้อีกคน ก็เพิ่งเห็นว่าแผลที่ตนเองต่อยยังมีรอยช้ำอยู่บ้าง ยัง hurt ไหม ยังเจ็บอยู่ไหม ตนแตรหัวเราะเบาๆก่อนจะยักไหล่ I'm fine. It's just a scratch. Nothing serious. ไม่แล้ว แค่รอยขีดข่วนเองไม่ต้องกังวลมาก Sure? แน่นอนมาก ไปเถอะ มาลิซ้อนเม้มปากอย่างนึกหงุดหงิดใจ เมื่อเธอสังเกตเห็นการกระทำของสองหนุ่ม ดังนั้นเธอจึงเริ่มวางแผนที่จะกำจัดโตนแตรให้ไปพ้นทางอีกครั้ง และเมื่อเธอเหลือบไปเห็นดงหญ้าสูงที่มีโคลนอยู่ด้านล่าง จึงทำเป็นของหล่นและเรียกโตนแตรให้มาช่วยเก็บ โตนแตรเจ้า ช่วยหน่อยเจ้า ตัวทำกระเป๋าตังค์หล่นเจ้า ไหนอ่ะหล่นตรงไหนล่ะ โตนแตรถามขณะเดินเข้ามาใกล้ตามเสียงเรียกของหญิงสาว ตรงนี้อะค่ะ แถวเนี้ย เอ๊ะ หรือจะกระเด็นไปตรงนั้น เอ๊ะ ตรงนู้นแล้ว มาลิซ้อนพูดพลางชี้ไปทั่ว ขณะที่โตนแตรก้มลงช่วยหา แต่ก่อนที่เธอจะผลักโตนแตรลงไปในโคลนกลับพลาดสะดุดขาตัวเอง ในจังหวะที่โตนแตรหมุนตัวไปอีกทางทำให้เธอหลาข้อเท้าพลิกพุ่งลงไปในโคลนแทน เสียงกรีดของมาลิซ้อนดังลั่นไปทั่วบริเวณวัด จนคนแถวนั้นต้องรีบวิ่งมามุงดู แต่ก็ยากที่จะลงไปช่วยและต้องโทรเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยแทน กลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต วุ่นวายกันไปหมดทั้งวัด แต่ใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากที่เจ้าหน้าที่มาถึง ก็พามาลิที่ขาเจ็บจนลุกเองไม่ไหวขึ้นมาได้ ขาข้างหนึ่งของเธอถูกดามด้วยเฝือก แสงไฟแดงกระพริบวิบวับของรถกู้ภัย พามาลิขับออกไปจากวัด โตนแตรและวิกเตอร์ยืนมองเหตุการณ์ด้วยความสงสาร ไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ พวกเขาหันมองหน้ากันเมื่อรถลับสายตาไปแล้ว ด้วยความรู้สึกห่วงใยหญิงสาวไม่น้อย ตอนแรกก็ว่าจะตามเธอไปที่โรงพยาบาลด้วย แต่มาลิบอกว่าไม่ต้อง เธอโทรให้ญาติมารอที่โรงพยาบาลแล้ว ทั้งยังฝากให้โตนแตรดูแลวิกเตอร์ต่อด้วย หายไวๆนะมาลิ สุดท้ายหน้าที่ไกด์ก็ตกมาที่โตนแตรอีกครั้ง จากที่มาลิ plan ไว้ว่าจะไปที่นั่นที่นี่ กลายเป็นต้องยกเลิกไปทั้งหมด แสงสีชมพูอมม่วงของพระอาทิตย์ยามเย็น สะท้อนลงมาบนผืนน้ำ ริมสะพานไม้ที่โตนแตรพาวิกเตอร์ขี่จักรยานมาทานข้าว ทั้งสองคนเดินเคียงข้างกันเชื่องช้า ท่ามกลางความเงียบสงบที่ห้อมล้อมอยู่รอบตัว ก่อนที่วิกเตอร์จะเปิดบทสนทนาอย่างผ่อนคลาย มาริซอนเนี่ยเป็นคนตลกดีนะ อ๋อ <laughs> โตนแตรตอบพลางหัวเราะแห้ง แม้ภายนอกจะดูเหมือนเป็นการตอบแบบธรรมดา แต่ภายในใจกลับรู้สึกหน่วงขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก ความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เมื่อคิดว่าวิกเตอร์อาจจะชอบมาริซอสจริงๆ เขาพยายามควบคุมความรู้สึก ไม่อยากให้ความกลัวนั้นแสดงออกมาชัดเจนเกินไป แล้วคุณชอบไหมล่ะ เขาถามต่อด้วยเสียงที่พยายามคงความสบายสบาย แม้ว่าภายในหัวใจจะเต้นแรงด้วยความหวั่นไหว และกลัวคำตอบที่จะได้รับ No ไม่ครับ วิกเตอร์ตอบกลับทันทีอย่างไม่ต้องใช้เวลาคิด ซึ่งคำตอบที่ตรงไปตรงมาของวิกเตอร์ ก็ทำให้โตนแตรดีใจจนเกือบหลุดยิ้มออกมา แต่เขาก็พยายามเก็บอาการเอาไว้ ทว่าหัวใจที่เต้นแรงก็ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะถามในสิ่งที่ใจเรียกร้อง แล้ว you มีแฟนหรือยัง No and you ไม่มีครับ แล้วคุณล่ะ วิกเตอร์ถามกลับพร้อมยกยิ้มมุมปากขึ้นเล็กน้อย Me too No ผมก็ไม่มีครับ ตนแตรตอบเสียงเบา เขาลอบมองวิกเตอร์ด้วยสายตาที่แฝงความรู้สึกลึกซึ้งในใจ คนเขินอายเผลอหลุดยิ้มออกมา หัวใจเต้นแรงขึ้นกว่าเดิมอีกแล้ว เพราะปลายหางตาคู่เรียวที่คอยเหลือบมามองกันตลอด บทสนทนาระหว่างพวกเขาเงียบลงไปสักพัก เหมือนต้องการจะดื่มด่ำกับความหนาวเย็นแสนโรแมนติกของเมืองแพร่ เท้าสองคู่ค่อยๆก้าวไปในจังหวะเดียวกัน ราวกับเป็นการเคลื่อนไหวที่สอดประสานกันทางความรู้สึก ก่อนที่จะหยุดลงตรงมุมหนึ่งของสะพานไม้ยาวที่ทอดผ่านไปจนสุดสายตา แล้วยูชอบคนแบบไหน วิกเตอร์เงียบไปสักพัก เมื่อได้ฟังคำถามนี้แบบไม่มีการเกริ่นนำของโตนแตร เขายกกล้องขึ้นพร้อมกับรอยยิ้มบาง ดวงตาคู่คมจดจ้องอยู่ที่ดวงตาคู่สวยของโตนแตรอย่างมีความหมาย ก่อนที่นิ้วชี้เรียวจะกดลั่นชัตเตอร์ถ่ายรูปอย่างรวดเร็ว เสียงคลิกของกล้องทำให้โตนแตรสะดุ้งเล็กน้อย Like this แบบนี้ วิกเตอร์รีบหันจอด้านหลังของกล้องให้โตนแตรขมวดคิ้วมองเขา เพราะไม่เข้าใจในคำตอบดู และเป็นในจังหวะนั่นเองที่ภาพซึ่งปรากฏบนจอเป็นภาพของตัวเองที่ยิ้มบางให้กับกล้อง ในขณะที่แสงยามเย็นด้านหลัง ช่วยทำให้ใบหน้าของเขาดูอ่อนหวานและละมุนขึ้น เราเหรอ เราก็เหรอ บ้า โตนแตรเบิกตากว้างเล็กน้อย เมื่อเข้าใจทุกอย่างชัดเจนขึ้น ใบหน้าร้อนเผาจนต้องเบือนหน้าหลบไปมองทางอื่น ริมฝีปากยังคงคลี่ยิ้มกว้างออกมา ยังไม่อาจห้ามตัวเองได้ เกิดความรู้สึกอุ่นวาบขึ้นในใจ เหมือนหัวใจที่ซ่อนความรู้สึกเอาไว้ ถูกเผยออกมาในช่วงเวลานี้จนชัดเจน แม้วิกเตอร์จะตอบออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ความหมายในคำพูดนั้นกลับหนักแน่นในหัวใจของโตนแตร สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และก็อย่าลืมกด Super Thanks ให้กับพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เย้ ให้เสียงภาคโดย น้องไก่